สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิป วิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของตัวเลขของพระธุดงค์นะครับ เข้าห้างวดติดต่อกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขพระธุดงค์นะครับเข้าตรงๆด้วยนะครับ แล้วก็มี สองถึงสาม งวดนะครับที่เข้าสามตัวนะครับถือว่าช่วงนี้ น่าลุ้นน่าติดตามทีเดียวนะครับตัวเลขจากพระธุดงค์นะครับ ในช่วงต้นงวดนะครับแอดมินได้ลงคลิปวิดีโอนะครับที่เกี่ยวกับนิมิตฝันของพระธุดงค์นะครับ แต่สำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ออกก่อนวันหวยออกนะครับที่มีญาติโยมเข้าไปทำบุญแล้วก็ได้ตัวเลขออกมานะครับเป็นชุด ที่นะครับให้โชคบ่อยนะครับ ไปลองดูนะครับงวดนี้ นะครับได้ชุดเน้นออกมาคือหนึ่งเจ็ดสี่กับสี่หนึ่งห้านะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับก็จะเป็นเก้าสามห้า ห้าสามแปดกับแปดเก้าแปดนะครับชุดรองนะครับ ลองดูนะครับชุดเน้นสองชุดนะครับชุดรองสามชุดนะครับใครชอบชุดเน้นก็ตามดูนะครับ ส่วนเรื่องราวนี้นะครับปริศนาวัดป่าบ้านค้อนะครับ ปริศนาวัดป่าบ้านค้อก็หลายๆท่านนะครับตามอยู่นะครับแล้วก็ให้โชคบ่อยครั้งนะครับ เอาละครับมาดูกันครับวันนี้สองมือปืนนะครับ สองมือปืนนะครับแปลแบบธรรมดาธรรมดาชาวบ้านนะครับก็น่าจะสองห้าแปด สามห้าแปด สี่ห้าแปดนะครับ แต่ก็แอดมินได้ลองสอบถามนะครับคน เอ่อ เอ่อที่พอจะมีความรู้นะครับว่าถ้าสองมือปืนอย่างเงี้ยเขาแปลเป็นอะไรนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับบอกมาว่าเป็นหนึ่งห้าแปดกับหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่า จะเป็นชุดไหนอย่างไรนะครับใครชอบชุดไหนก็ ลองดูนะครับหรือจะแปลเองนะครับสองมือปืนนะครับ จะเป็นอะไรนะครับเป็นปริศนาวัดป่าบ้านค้อนะครับ หลายๆท่านก็ตามอยู่แล้วก็ได้โชคบ่อยครั้งอยู่นะครับ งวดนี้นะครับถามแอดมินแอดมินก็ชอบสามห้าแปดนี่แหละครับ ไปต่อกันที่แนวทางของเอ่อไก่วุฒินันท์สอนศรีนะครับหรือว่าไก่เจ้าพายุนะครับ หนึ่งทับเจ็ดทับหกสี่ นะครับ ให้ เก้าศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ สองสี่ หกสี่ เก้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดห้า ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็หนึ่งสี่กับศูนย์เก้านะครับ อันนี้เป็นแนวทางของ คุณไก่เจ้าพายุวุฒินันท์สอนศรีนะครับแนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับใครที่ตามอยู่นะครับก็ เอาไปลุ้นดูนะครับ สามหางสองชุดนะครับนั่นก็คือเก้าศูนย์ห้า กับสี่ศูนย์ห้านะครับ แต่ถามแอดมินแอดมินชอบ ชอบนะศูนย์สี่สี่ศูนย์วันนี้ชอบอยู่นะครับ อ่าแล้วก็แอบลุ้นอยู่ว่าจะเป็นแปดศูนย์สี่หรือเปล่านะครับ แปดศูนย์สี่ไหมแต่เก้าศูนย์ห้านี่ก็ตรงเลขมงคลนะครับดูดีๆแล้ว ตรงเลขมงคลรัชกาลที่สิบนะครับมีโอกาสลุ้นเลยนะครับสี่ศูนย์ห้าตรง เลขมงคลของ เจ้าฟ้าหญิง จุฬาภรณ์นะครับก็ถือว่ามีลุ้นเลยทั้งสองตัวนะครับ ไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งน่าจะได้ลุ้นนะครับ ไปดูกันที่เงินเทวดานะครับใครก็อยากได้นะครับหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับวิ่งบนห้า นะครับศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้านะครับจัดชุดเอาไว้ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สาม ห้า แปด สามนะครับวิ่งล่างเก้า นะครับเด่นเก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สามนะครับการบนล่างนะครับก็จะเป็นศูนย์ สาม สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สามนะครับ สำหรับเงินเทวดานะครับก็เข้าบ่อยนะครับเข้าบ่อยอยู่นะครับ ดูเป็นแนวทางที่ดีได้นะครับหลายๆท่านนี้ก็ตามอยู่นะครับสำหรับ เรื่องราวของเงินเทวดานะครับก็จะมีชุดตรงกับเลขพระวัดป่าก็คือห้าสามแปดด้วยนะครับเลขพระธุดงค์ สี่เก้าสามนี่ก็เกือบจะตรงกันนะครับเพราะว่า เลขของพระธุดงค์นี่ท่านได้ห้า ห้าอ่ะเก้าห้าสามนะครับเก้าสามห้านะครับ ถือว่าได้ใกล้เคียงกันหลายตัวนะครับถือว่าได้ลุ้นทีเดียวนะครับ วันนี้ลองดูแล้วกันนะครับเงินเทวดานะครับ ส่วนป้าฝันแม่นนะครับงวดนี้จัดชุดเด่นที่เจ็ดแปดหกนะครับกับสี่หนึ่งห้า นะครับแล้วก็จะมีสี่สามแปด สามศูนย์หนึ่ง เก้า สองเก้า เจ็ดแปดห้านะครับเน้นไปสามชุดนะครับเจ็ดแปดหก สี่หนึ่งห้าแล้วก็เจ็ดแปดห้านะครับ ใครที่ตามอยู่ก็ลองดูนะครับงวดนี้ นะครับ ตัวเลข สามตัวสามหางนะครับ สองตัวไม่ได้บอกมานะครับสองตัวไม่ได้บอกมา ก็เน้นไปที่เจ็ดแปดหกกับสี่หนึ่งห้านะครับ สามชุดก็คือเจ็ดแปดห้าอีกชุดหนึ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็นชุดกันชุดสำรองนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางเผื่อๆเอาไว้นะครับ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ก็ ถือว่า ยังน่าตามอยู่นะครับก็ถือว่ายังเข้าบ่อยอยู่นะครับ ก็มีบางงวดที่เข้าตรงๆเหมือนกันนะครับ ไปดูกันที่ช่วงปิดท้ายนะครับแอดมินก็จะนำมาฝากอีกสัก สองสาม เรื่องราวนะครับ ก็จะมีของอาจารย์อุดม ธัญญาหารนะครับสองแปดสอง เก้าสี่แปดนะครับสี่แปดแปดสองล่างแปดสี่กับเก้าสี่นะครับ ใครที่ตามอยู่ก็เอาไปลุ้นดูนะครับ เลขมาตามสัญญานะครับเจ็ดศูนย์สี่นะครับเจ็ดศูนย์สี่ก็นะครับเกือบจะ เกือบจะเหมือนกับเลขของ ซองเงินเทวดานะครับแต่ซองเงินเทวดาเป็นเก้าศูนย์สี่นะครับ แต่สำหรับตัวแอดมินชอบถ้าจะเป็นชุดนี้นะแอดมินชอบเป็นแปดศูนย์สี่มากกว่านะครับ ลองดูแล้วกันนะครับเจ็ดศูนย์สี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับตรงเลขมงคลด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวนี้นะครับหลายๆท่านตามอยู่นะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดนี้ให้สามตัวบนมาที่สามหนึ่งแปด สามเก้าแปด สองสี่เจ็ด สองเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ สองตัวล่างนะครับก็จะมีห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง หกสาม ห้าสามนะครับ ถือว่าสวยๆหลายชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าเจ็ด ห้าสามนะครับ ห้าหนึ่งนะครับก็น่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ ชุดสามตัวนี้ก็สามเก้าแปดนี่ก็นะครับน่าจะได้ลุ้นนะครับ เอาละครับแอดมินไปปิดท้ายกันที่เรื่องราวนี้นะครับเลขใบไม้ให้โชคนะครับ ก็รัฐบาลนะครับเด่นห้านะครับสามตัวบนแปดห้าเจ็ด แปดห้าเก้า แปดหกเจ็ด เจ็ดหกเก้า เก้าหกห้านะครับสองตัวบนเป็นห้าเจ็ด ห้าเก้า หกเจ็ด หกเก้า ห้าแปดนะครับกันหกห้านะครับ ล่างให้เด่นเก้ากับแปดมานะครับสองตัวล่างเก้าห้า เก้าหก แปดห้า แปดหก เก้าแปดนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับ แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับกับบ่ายวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับบ่ายวันนี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ